สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่องพังฟ้าใส family นะคะ วันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะให้น้องรุ่งฟ้าค่ะ ได้พาคุณแม่ได้ออกกำลังกายนะคะ ช่วงเช้าค่ะ เพราะว่าจะได้บริหารลำไส้นะคะ น้องรุ่งฟ้าเห็นแล้วค่ะ อ่าน้องฟ้าได้ออกกำลังกายกับคุณแม่นะคะ วิ่งไล่โกโก้ โกโก้ค่ะ ไล่โกโก้แล้วค่ะ คุณแม่ก็วิ่งตามนะคะ ที่ปล่อยให้คุณแม่ได้ออกกำลังกายกับน้องรุ่งฟ้านะคะ ก็เพราะว่าอยากให้คุณแม่ บริหารลำไส้นะคะ การออกกำลังกายก็จะช่วยให้สุขภาพช้างได้แข็งแรงด้วยนะคะ เพราะว่าสาเหตุหนึ่งค่ะที่แม่รุ่งฟ้าท้องอืดนะคะ ก็เป็นเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้ออกกำลังกายค่ะ ไม่ได้เดินนะคะ ก็เลย จะให้คุณแม่ได้ออกกำลังกายช่วงเช้า ได้วิ่ง กับน้องรุ่งฟ้าค่ะ แม่ฟ้าใสนะคะ
มา มาเร็วมามา มา มาลูกมา
ต้นไม้คุณหมอ ไป ไปเล่นทางนู้นดีกว่าสนามนู้นเล่นสนามนู้นไม่มีต้นไม้คุณหมอ เล่นสนามนู้น ขอบคุณสถานที่สสนามคุณหมอค่ะ น้องโกโก้ค่ะ โกโก้กับน้องรุ่งฟ้าจะไม่ถูกกันค่ะ อย่าลุง อย่าลูกอย่าอย่าอย่าต้นต้นไม้คุณหมอลูกต้นไม้คุณหมอ ลุงอย่าลุง โกออกไปโก ไล่โกโก้แล้วค่ะ ไล่ไปที่โรงช้างแล้วค่ะ แม่ก็ห่วงลูกค่ะ มาแล้ว
หักไปอีกแล้วต้นหนึ่ง
เล่นสนามนู้นเล่นออกกำลังกายสนามนู้น แม่ฟ้าใสกับแม่แสนรักก็อยู่ด้วยกันมานานก็จะติดกันมากค่ะ
มามา มาเร็ว มาลุงมา มา มาลุงมา มามา มาลุงมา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 
อืมพากันไปแล้ว
มามาฟ้าฟ้า
แม่ฟ้าใสติดลูกมากห่วงลูกมากค่ะ
ฟ้าใส่มา
น้องลุงพาไปไหนเนี่ยไปหมดเลยค่ะลุงฟ้าพาไปไหนไปด้วยกันเลย ไปแล้วค่ะ วิ่งอยู่นู่นค่ะ นู่นค่ะ มาแล้วค่ะ น้องรุ่งฟ้าก็ติดแม่แสนรักค่ะ เพราะเป็นแม่แม่เลี้ยง ของน้องรุ่งฟ้านะคะ ว่าช่วงที่แม่ฟ้าใสป่วยก็มีแต่แม่แสนรักค่ะ ที่ดูแลคือเป็นแม่เลี้ยงของน้องรุ่งฟ้าค่ะ ได้ออกกำลังกายค่ะ ติด ติดแม่แสนรัก จะรักกันมากค่ะ แม่แสนรักน้องรุ่งฟ้าและก็แม่ฟ้าใส น้องรุ่งฟ้านอนเล่นนะคะ ในออกกำลังกายก็มานอนเล่น ดินเฉยค่ะ มาใกล้ก็ลุกเลยค่ะ ยังไม่กินหญ้ากันค่ะ เช้าก็ให้กินกล้วยไปรอบนึงแล้วค่ะ น้องร่าเริงมากค่ะ น้องรุ่งฟ้า ไม่ยอมห่างกันเลยค่ะ รักกันมาก ตามแล้วค่ะ เริ่มเตะบอลแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจและส่งคะแนนมาช่วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ น้องรุ่งฟ้าก็ เข้าป่า เล่นนะคะ น้องรุ่งฟ้า เล่นค่ะ อืม ตามกันไป ไปไหนไปด้วยกันเลยค่ะ ไม่ยอมห่างกันเลยค่ะ อยู่แต่ตูด ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่เป็นกำลังใจและ ส่งคะแนนมาช่วยเหลือเรานะคะ ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ